เข็นมาตวยดีกว่า รถเข็นมาหื้อหม่อนเนาะ หม่อนเนาะ เดี๋ยวหม่อนอยากมาแล้วเดินบ่เป๋น ต้องเอารถเข็นยู้ ก็บ่มีรถเข็น ก็หาน้องมาหันเนาะ
นี่แหละคน
จังหวัดเจียงฮาย มา มาเต๊อะมาแอ่ว มาเต๊อะมาแอ่ว จังหวัดเจียงฮาย แม่เดินไปทางไหน แม่ดูแล้วอ้อ แม่เดินไปทางไหน น้องบ่จุงแม่ไปทางไหน ฮะ มาเต๊อะ ตังเพ่เจ้าแม่ แมงเว้าอยู่ตังเพ่ รถเขาอยู่ตังเพ่
ไหน
ปุ้นกับรถเขาอยู่ลุ่มกี้ แม่ยังยื้อดูรถอยู่ มาเต๊อะมาแอ่ว จังหวัดเจียงฮาย เจ้าเป๋นสาวเจียงฮาย บ่เกยใจ๋หายกับใผสักเตื้อ เปิ้นมีตางเดินหม่อนเดินลัดนี่ เป๋นสาวเหนือ เหนือสุดของประเทศไทย บ่เดียวเจียงฮายนี้มีลิ้นจี่ มีลำไย ถ้าหากปี้น้องไปเจ้าจะเลี้ยงลำไยสีชมพู เนี่ยแม่ ดอยเว้าเนี่ย แม่ ถ่ายรูปตี้เว้าก่อน แมงเว้าก่อน
ไหน
เนี่ย ตัวใหญ่ๆ เนี่ย หันก่อน เนี่ย เนี่ย มาถ่ายจัดมันลืมแล้วนี่ หม่อนไปนั่งตรงนั้น เดี๋ยวน้องจะถ่าย
ลุงนี่นะ
เจ้า แม่ไปถ่ายตรงนั้นก่อน แม่ไปนั่งตรงแมงเว้าก่อน อีน้องจะถ่ายแม่ แม่เข้าตังเพ่ ตังเพ่ กลับมาถึงก่อนก่ะ สาธุ ขอพรให้ทุกคนทุกคู่ นั่งปุ้น อยู่อย่างสุขสบายใจ ไปเต๊อะไปแอ่ว ไปเต๊อะไปแอ่ว จังหวัดเจียงฮาย หันก่อ <laughs>
นี่เข้า
อะ อันนี้เก๊างามเนาะ เจ้า เดี๋ยวก่อน เออ นั่นมา นั่นมา มานั่ง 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 <laughs> อันนี้มีแต่ของ เอาของไว้ก่อน เพราะมัน เดี๋ยวก่อน เตรียมของออกข้างๆ ก่อน ถ่ายคลิปด้วย อ่ะ พ่อมานั่ง พ่อมานั่ง แม่จะถ่าย พ่อมานั่ง อันนั้นน่ะกล้องแม่ ถ่ายคลิปอยู่ เอ้า เรียบร้อย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ฮ้อนตูดจะรีบร้อนสิคะ นั่งใกล้ๆ แม่หน่อย ร้องจับไม่ได้ ให้เห็นแมงเว้าหน่อย ให้เห็นแมงเว้าด้วย จะถ่ายไกลหาไม่เห็นนะคะ โอ้แมงเว้าตัวโตเนาะ ยังไงก็ได้ไม่หมดเดี๋ยวเงียงก่อน เอาแบบนี้ก่อน ฮะ นั่นแหละกำลังจะไปกันไปแวะตลาดก่อนค่ะ
ไปรีบไป
ค่ะอะค่ะ ไม่เลี้ยงว่ะ ของขวัญวันเกิด5,000 บาท ลูกชายให้ของขวัญ
ให้มายัง
ให้แล้วค่ะ
ปาไปดาวไอโฟนหน่อย
<laughs> เดี๋ยวไปซื้อลูกท้อให้2 โลอะลูกท้อพีช
เดี๋ยวปาไปดาวไอโฟนเครื่องใหม่มา
<laughs> ลูกท้อพีช2 โลให้ลูก ลูกให้ของขวัญวันเกิดมาแล้ว วันเกิดคุณแม่
เอาไม่นั่น2 โล
อ่ะ แม่จะ
อ๋อยัง2 โล
เอาลูกท้อพีช
บ่ต้องเอาอย่างสักอย่างอ่ะไปสิเอา
<laughs>
อย่างแล้ว
ใช่เอา
อ๋อมันยังมันตังมาแล้ว
เออ ให้ตังค์
มันไปซื้อเองแค่ตังมันไปเลย
2 โลพ่อค่อยเอาแม่ลง
ตังมันไปเลยกลัวอย่าง
ให้แม่จับด้วยให้แม่จับด้วยสิคะ
นู่นไงแกจับเราแล้วไง
ใช่จับเราจับเราเดี๋ยวเราวิ่งนะ
จับเรา เออจับเราเอาเว้ย
จับเราจับเรา
วิ่งลงไปเลยกัน